จุดเน้นที่ ห้า นำพาเทคโนโลยี
จุดเน้นที่ เจ็ด ทักษะชีวิตในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด
โรงเรียนบ้านเชือก ได้นำนโยบายของนายสุริภาส สีหวงศ์ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาศรีสะเกษเขต สอง สู่การปฏิบัติตามจุดเน้น เก้า ประการ Nine Focus Smart เอส เอส เค ทู โรงเรียนบ้านเชือก เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ หนึ่ง ตำบลจิกสังทอง อำเภอราษีไศล จังหวัดศรีสะเกษ จัดการศึกษาตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ สอง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีนักเรียนทั้งหมด ห้าสิบห้า คน และมีคณะครูและบุคลากรทั้งหมด ห้า คน วิธีดำเนินการ หนึ่ง ประชุมคณะครูและบุคลากร เพื่อทำข้อตกลงในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ในโครงการส่งเสริมการเรียนรู้ และทักษะชีวิตในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สอง มอบหมายครูผู้สอนและบุคลากร รับผิดชอบตามชั้นเรียนที่รับผิดชอบ ในการทำโครงการส่งเสริมทักษะชีวิตและทักษะอาชีพ คณะครูเข้ารับการอบรมเพื่อพัฒนาทักษะการใช้คอมพิวเตอร์ และทักษะการประกอบอาชีพในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เพื่อให้ความรู้และทักษะด้านคอมพิวเตอร์และทักษะอาชีพให้แก่นักเรียน ห้า ผู้บริหารนำคณะครูแลกเปลี่ยนเรียนรู้ พี แอล ซี และประเมินผลการจัดกิจกรรมตามโครงการทุกชั่วโมง โดยครูผู้สอนและผู้บริหาร นิเทศ ติดตาม สอบถาม สัมภาษณ์ และประเมินผลการทำกิจกรรม ผลการดำเนินการ หนึ่ง นักเรียนมีความรู้ ทักษะอาชีพ และทักษะการใช้คอมพิวเตอร์ สามารถค้นคว้าหาความรู้ได้เป็นอย่างดี ทำให้สามารถสร้างรายได้ในระหว่างเรียน สอง นักเรียนเรียนอย่างมีความสุข และมีความสามารถ มีทักษะในการออกแบบผลิตภัณฑ์ และออกแบบโปสเตอร์ผลงานได้ สาม นักเรียนสามารถนำทักษะการออกแบบชิ้นงานโดยใช้โปรแกรม Microsoft Word Microsoft PowerPoint และ Paint ซึ่งนำมาผลิตเป็นผลงานและนวัตกรรมต่างๆของโรงเรียนได้อย่างเหมาะสม ได้แก่ การออกแบบโปสเตอร์ผลิตภัณฑ์สินค้าของนักเรียนเป็นต้น สี่ โรงเรียนรวบรวมผลงานและนวัตกรรมจัดทำเป็นรูปเล่มรายงาน และจัดทำเป็นหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ อีบุ๊ก และทำคลิปวิดีโอการทำกล้วยฉาบของนักเรียนลง YouTube เพื่อเผยแพร่ผลงานของโรงเรียน ห้า นักเรียนสามารถนำทักษะการเรียนรู้จุดเน้นที่ ห้า นำพาเทคโนโลยี และจุดเน้นที่ เจ็ด ทักษะชีวิตในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด มาบูรณาการเข้ากับจุดเน้นทั้ง เก้า จุดเน้น ให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดในการเรียนรู้ ประโยชน์ที่ได้รับ นักเรียนโรงเรียนบ้านเชือก มีความรู้ความเข้าใจ มีทักษะการใช้เทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ และทักษะในการประกอบอาชีพต่างๆ ได้ตามวัตถุประสงค์ของโครงการ สามารถนำทักษะด้านเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ และทักษะชีวิตในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นำไปต่อยอดในการประกอบอาชีพ และสร้างรายได้ต่อไปในอนาคต
สรุปผลการดำเนินงานจุดเน้นที่ ห้า การนำพาเทคโนโลยี สู่จุดเน้นที่ เจ็ด ทักษะชีวิตในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ซึ่งโรงเรียนบ้านเชือกได้ดำเนินการฝึกทักษะการเรียนการรู้ทางการเรียนการสอนคือ Google YouTube การค้นคว้าหาความรู้ในทำกล้วยฉาบและนำไปสู่ดำเนินชีวิตสามารถดำเนินประกอบชีพได้เมื่อจบการศึกษา ดังนั้นจะเห็นได้ว่าทางโรงเรียนบ้านเชือกคณะครูบุคลากรผู้ปกครองมีความตั้งใจทำให้จุดเน้นที่ ห้า นำพาเทคโนโลยีและจุดเน้นที่ เจ็ด ทักษะชีวิตในวัดอย่างมีความสุขตามที่ยุทธศาสตร์ชาติมั่งคั่งยั่งยืนตลอดไปครับ